บทที่1ิก้าและบทบบที่20บทที่19เทวตาวิโยชนะคาถาถูกขปัตตาจันิทถูกาพยาปัตตาจันิตพยาสโสขปัตตาจันิสโสกขหุนตุสเพปิปานิโนโเอตาวตาตะอัมเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทางสัพเพเทวนันโมทันตุสัพสัมปเวสิทธิอาทานังทันตุสัตขายาสีลังหลักขันตุสัพพทาภาว ทีรตาโหตุภาชันตุเทวตาตาบทที่สิบสัพเพพุทธาภราปตายี่อ่อตั้งจบสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนณาลกขันปัญธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนณาลกขันปัญธานิสัพพโส เสพุดทาพระปรตาปัจเจกานันจะยังพระรังกรหันตานันจะเตชนารักันมันามีสับปะสูรเสพผุดทาพระปรตาปัจเจกานันจะยังพระรังกรหันตานันจะเตชนารักันมันฮามีสับปะสูรเสพผุดทาพระปรตาปัจเจกานันจะยังพระรังกรหันตานันจะเตชนารักันมันฮามีสัพพะสูร สัพเพพุทธาภระราพุทประเจริญนันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชินารักันธันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระราพุทประเจริญนันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชินารักันธันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระราพุทประเจริญนันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชินารักันธันธามิสัพพะโส สัพเพปุถาพระปัตตาปเจกานันจะย,ยังพระงอรหันตาน,นันจะเตเชนะรักขันธ์นันสพัพพะโุตสุดครบยี่สิบบท จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระัตนาตายัยด้วยการสาธยายบทสดมนระสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พนจากทุกไัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเ่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุนวยพรให้แก่พระพเจ้าและวัตถุมงคลมัปิตายอดเศรษฐีเหลียนยอดเศรษฐีเปลี่ยนว้วูฟูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิ่า้างขึ้นไม่เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งวาม คาสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ